ก็สวัสดีครับอยู่กับเราสายดีดนะครับผม ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปส่งงานนะครับผม ก็ส่งงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย บินต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คนละฟากเลยนะครับผม สามร้อยกว่าโลนะครับ ก็ เทปูนอย่างแน่นหนานะครับผม ทางด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เทปูนเต็มหลุมเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นถังไฮดรอลิกนะครับผม กระบอกและสายนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวบ้านนะครับผมก็ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม ก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ทีมงานก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะครับผม ก็จะไปต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่อย่างเดียววะ
ขากล่องมาเลยวะขากล่อง อุ้ยตก ต้องหาจุดตั้ง
เฮ้ยหัวด่วน
ก็เอาถังไฮดรอลิกขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับด้านหน้านะครับผม ก็ดูสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวรอติดตามชมหน้างานที่สุรินทร์นะครับ